สวัสดีครับมื้อนี้ช่องโปแลนด์พาเลาะครับ อ่าพามาเบิ่งแหนแดงเนาะครับเนาะ ศัตรูของแหนแดงครับ เอ่อนี่ครับหนอนครับ กำลังกินเลยเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าเป็นหนอนหยังเนาะครับตัวนี้ครับ น่าจะเป็นหนอนกินใบไม้หนอน ทั่วไปมั้งครับนี่ครับ มันมากินแหนแดงเนาะครับเนาะ อ่าปกตินี่ครับกำลังกินเลยครับ ปกติแล้วครับถ้าไอ้ แหนแดงนี่ครับมันจะเป็นหนอนเอ่อเป็นหนอนเป็นบ้งตัวน้อยๆเนาะครับเนาะ เป็นหนอนเป็นบ้งตัวน้อยๆแล้วก็ จะเอานี่ครับแหนแดงนี่ครับมาพันรอบตัวนะครับเนาะ จะกลมกลืนไปกับอ่า แหนแดงเรานี่ครับ จะเห็นแต่หัวเนาะครับโผล่ออกมาแล้วก็ เดินไปคือจั่งใบไม้เดินได้นี่ครับ แต่ตัวนี้ผมผมเพิ่งเคยเห็นเนาะครับเนาะ ไอ้ที่หนอนตัวน้อยๆนะครับ จะเอาแหนแดงครับมาพันตัวเจ้าของครับเป็นตัวหนอนเนาะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็จะกินไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเพิ่งเห็นครับนี่ เป็นตัวใหญ่เนาะครับเนาะผมจะเอาออกนะครับนี่ นี่ครับสงสัยเป็นหนอนกินเบี้ยไม้นี่นะครับนี่ครับ ถ่ายออกมาแล้วครับ เอ่อผมได้สังเกตเห็นเนาะครับเนาะ ก็เลยมาเบิ่งตอนกลางคืนครับ นี่ครับมูลมันครับ มูลหนอนครับเนาะ นี่ครับมูลหนอนก็คือขี้หนอนนี่แหละครับ ขี้หนอนขี้บ้งนี่ครับนี่ครับ เอ่อ ก็ น่าจะอยู่ได้สองสามมื้อแหละครับ นี่ครับอันนึงครับ โอ้โหเห็นบ่ครับนี่ครับอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ ขี้หรือ มูลหนอนเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นกลางคืนครับผมมาถ่ายหากลางคืนครับ เห็นแต่ตัวใหญ่เนาะครับเนาะ ตัวใหญ่นี่เพิ่งตัวใหญ่นี่เพิ่งเคยเห็นครับ นี่ครับ ผมจะเอาออกนะครับเนาะจะบ่ฆ่าครับนี่ เอ่อปล่อยไปซื่อๆครับเพิ่น ถึงกินก็คงสิบ่เบิดบ่ดอกครับ กินอยู่เป็นอาทิตย์ก็บ่เบิดครับเนี่ย มันเป็นบ่อครับเป็นกะละมังเนาะครับเนาะ ผมมาถ่ายให้เบิ่งกลางคืนว่า แหนแดงก็มีแนวกินครับเป็นหนอนเนาะครับเนาะ นี่ครับจะออกเลยครับเนาะ ปกติแล้วที่เป็นตัวน้อยๆครับ มันจะเป็น เอาไอ้แหนแดงเรานี่ครับ มาพันรอบตัวเนาะครับเนาะ เป็นตัวน้อยๆประมาณ นี่ครับ ไม้จิ้มฟันนี่ครับ สั้นๆเนาะครับเนาะ จะบ่ยาวครับ แต่ตั้งแต่หนาวแต่ลมมานี่บ่ค่อยเห็นเนาะครับ จะมีส่วนมากก็เป็นหน้าหน้าร้อนครับ แดดๆนะครับ จะอากาศร้อนๆนะครับ จะเห็นเนาะครับเนาะ อันนี้บ่มีครับ อันนี้เป็นเป็นแหนแดงแก่นะครับเนาะ ผมเอามาขยายก็เลยอยากเป็นที่แก่ๆจักหน่อยครับ นี่ครับ ซึ่งมันหอยเชอรี่กินบ่ทันนะครับเนาะ นี่ครับ มีมีตัวเดียวนะครับเนาะ ตอนกลางคืนครับ อันนี้ผมเอามาลงไว้ครับเนาะ ให้หอยเชอรี่ลองกินแหนแดงแก่ครับว่าเป็นจั่งใดครับ ก็กินดีอยู่ครับ บ่มีเนาะครับเนาะ เอ่อ ตอนกลางคืนนี่ก็บ่เห็นครับ แต่ส่วนมากเป็นตัวน้อยๆนะครับ จะเอาใบไม้พันรอบตัวนะครับเนาะ เฮ็ดคล้ายๆคือฝักนะครับ เอ่อ จะจะจะเห็นเนาะครับเนาะ แต่นี่บ่มีครับ ส่วนมากจะเป็นหน้าร้อนครับ จะจะปรากฏเห็นเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เขียวดีนะครับเนาะ มันกล้องมันเป็นบ่นิ่งปานใดครับเนาะ เดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็เหลืองครับ พามาเบิ่งหนอนเนาะครับเนาะ หนอนศัตรูของแหนแดงเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ